Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder นะครับ ก็ทุกท่านสวัสดีก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมนายซีอุสครับเพราะว่าเกม War Thunder นะครับผมเราวันนี้ <laughs> ก็คงไม่ตาม request ไหนนะครับ ตอนนี้ยัง request แต่ละอย่างนี่คุณ ขอมาแบบว่าโคตรมหาอภิมหา โคตร impossible มากๆนะครับ คือแบบว่ามันยากมากนะครับ แต่ละคันที่คนขอมาเนี่ย คือ M60 ไอ้พวก top rank ทั้งหลายแหล่เนี่ย ไอ้พวก rank 5ทั้งหลายแหล่เนี่ย คือแบบว่าพวกคุณขอกันมานี่คุณขอมาขอมาได้ครับ แต่ว่าคุณต้องคำนึงเรื่องนึงคือว่า มันได้ช้าแน่นอนครับมันได้โคตรช้าแน่นอนคือแล้วบางทีผมอาจจะไม่ทำด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ต้องขออภัยนะจุดนั้นด้วยบางทีแบบว่าพอผมได้เมาส์มาผมไม่แน่ใจว่าผมจะเลิกเล่นเลยหรือเปล่านะครับ ก็คงเป็นอะไรที่สุดแล้วสำหรับไอตาเมาส์นะครับ โอเค งั้นเรามาลุยกับ อีตา IS-2 Revenge กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ IS-2 กับ T3485 นะครับ เอา2พระเอกออกมานะครับ มีคนถามว่าพี่จะเล่นถึง IS-3 IS-4 ไหมนะครับ ผมว่ามันยังไม่มีสิทธิ์ณตอนนี้นะครับ มันยังไม่ไหวนะครับ ค่อยถามหลังจากที่ผมได้ 10.5 cm แล้วกันนะครับ ถ้าได้ 10.5 cm แล้ว หลังจากนั้นไม่รู้จะได้เอาขนาดต่อไปนะครับ แต่ที่แน่คือไอ้เมาส์แน่นอนนะครับ ตามเมาส์แน่นอน ปิงอยู่ประมาณ290 280อะไรหรือว่าถึง300ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องคิดมาก โอ้ ไปมานี่ผมว่าผมรู้สึกว่าผมอยากซื้ออีตาไทเกอร์2มันไอไทเกอร์2 SLA .16 มากกว่านะเนี่ย เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าตอนนี้ผมจำเป็นต้องปั่นทางนั้นนะครับ ไม่ได้ปั่นทางนี้เลย อุ้ยได้เว้ย เฮ้ยได้ พูดถึงก็มาปั๊บเลย พูดถึงก็มาปั๊บเลย SLA .16 มา คือบินเครื่องบินวะ ตอนนี้ผม เล็งเครื่องบินอยู่คันหนึ่งนะครับ ทางฝั่ง ของทางบริติชนะครับ ยังอยู่คันหนึ่ง เดี๋ยวผมไม่บอกแล้วกันนะว่าเล็งอยู่คันไหนนะครับ ยังไม่ได้เลย ไอ้บ้าเอ้ยบินเร็วชิบเป่งเลย ET 34มีคันไหนที่ไอ้ที่บ้านนี่ยังพอยิงได้บ้างไหมเนี่ย อบ นั่นแหละออสวิงนี่หว่า เฮ้ยออสวิงนั่น ออสวิงวายวิง เออ วู้วู้กูไม่ยิงหรอก ยิงไป ไปดีกว่า Safe and Sound ลุยโลด ก็พูดตามจริงเลยนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้ผมอยากซื้อไอ้ Tiger 2 SLA นั้นมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าผมจำเป็นต้องปั่นทางนั้น แต่ว่า <laughs> ซื้อคันนี้มาตาม request ของพวกคุณมาเนี่ยผมก็โอเค ไม่เป็นไร เหนื่อยกันหมดวะ เกมอะไรอะพี่ <laughs> ขอบคุณมาก ชื่อตรงๆเลย อยากจะถามว่าชื่ออะไรเหรอ <laughs> ชื่อเกมอะไรเหรอเนี่ย ให้ตายเหอะ มันมีแบบเนี้ยแบบหลายๆครั้งมากๆนะ เห็นแล้วก็แบบ อยากทะลุไปแล้วก็ตบเหลือเกิน ไม่แหกตาดูเลยไง อ๋อนั่นไงเห็นละ โหเล็กมากเลย เป้าเล็กมาก ไหวเปล่าวะ เอ้ยได้ อ้าวได้ A2 <laughs> ก็ว่าอยู่มันนึกก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่ Tiger 2ไม่ใช่เหรอไงกูได้ IS2 วะ เพราะนี่ตอนแรกผมนึกว่าผมเล็ง Tiger 2อยู่นะ โอเค ผม reload เร็วกว่า Tiger 2ไม่ต้องห่วง IS2 1944 yes ไม่มีทางแล้วพี่ กูเหรอ ไปถึงกูเหรอที่กูต้องไปเนี่ย นี่ผมเอาถังแก๊สมาติดข้างๆหัวนี่ผมเป็นลางดีหรือลางไม่ดีมันเนี่ย โอเค ไป จริงๆนะผมก็ชอบเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับคลิปก็ตามแต่นะครับ ต้องขออภัยนะครับติดนิสัยมาจากติวเตอร์นะครับคือผมทำติวเตอร์อยู่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเลิกลาไปแล้วประมาณ หลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนแล้ว ตะกี้กูฆ่าอีตาเควีได้ไงวะไอ IS-2 ได้ไงวะ โหลูกฟุกมากอะ best squad ด้วยโอเคมีคนบอกว่าพี่จันพี่ที่บอกว่าพี่บอกว่าเล่นเกมนี้ชิวๆอ่ะผมไม่ชิวนะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนนะครับ ผมสำหรับผมว่าผมไม่เล่นไม่เครียดอ่ะเอาจริงๆได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เออ ผมเล่นไม่เครียดอ่ะเอาจริงๆนะครับผมเล่นแบบว่ามันสบายไปแล้วอ่ะนะครับถ้าได้เครียดผมถามว่าเกมไหนที่พอทำให้ผมเครียดได้บ้างนะหนึ่งเลยนะ .A Dota 2อ่ะอันนั้นอะคือตัวดีเลยอ่ะ มีเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนได้ง่ายๆอ่ะ แต่สำหรับเกมนี้ผมว่าผมเล่นแบบเล่นคลายเครียดจริงๆนะมันไม่ได้หัว ทำให้คุณพวกคุณหัวร้อนอะไรขนาดนั้นนะยกเว้นว่าพวกคุณจะโดนด่า กูยิงอะไรของกู มันเป็นเป้าที่ควรจะเล็งได้ทำไมกูเล็งไม่ได้วะ โอ้ยปิง311แล้วครับท่าน เออได้ทีไว้ ไอ้หำ กว่าจะได้คันนี้ เดี๋ยวนะคันอยู่ข้างหลังดีกว่า Tempest Tempest แอบ มันยิงกูได้ไงวะ สู้ๆเพื่อน กูรู้พวกมึงยิงได้ เสียววะ อุ้ยได้เว้ย <laughs> ที34 100ครับ ไป Somebody attack him ผมไม่ได้ไปนั่งสัมมนาเกี่ยวกับการออกเสียงนะครับออกเสียงภาษาอังกฤษขอโทษ นะครับมาแล้วผมว่าเห็นหลายคำมากที่ มัน บอกจริงนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันต้องออกเสียงอย่างเนี้ยแต่ว่าผมจำมาอีกทีแบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> ไป เดี๋ยวนะคันไหนใกล้ๆวะ C C A ไม่ค่อยเท่าไหร่ งั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วกัน เอ้ยนี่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  โอ้อยู่ใกล้ๆกันเลย อุ้ยทำไมพลาดอ่ะทำไมอ่ะทำไม <laughs> จากสภาพแล้วน่าจะ โอ้โห โอ้โหแหลกอะไรขนาดนี้ ชนะแล้ว โอ้โหแม่น แม่นอยู่แม่นอยู่ เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะไม่ทันโอเค ย้ำอีกรอบนึงนะครับเกมArmor Warfare นะครับนั้นผมจะอยู่ไม่ค่อยนานนะครับเพราะว่า ผมเน้นทาง War Thunder อยู่นะครับถึงแม้ว่ามันจะ ดูน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย กับรถถังสมัยใหม่นะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าผมเน้นทางนี้อยู่นะครับ นับมองไม่เห็นไปดีกว่า เออชิบหายแล้ว เอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห ถอยสิครับอีบ้านั้นมันยิงเร็วกว่า มันเร็วกระสุนเร็วกว่าเรา ต้องถอย ตะกี้อ่ะไม่น่าพลาดเลยแต่ว่าถ้าไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงมันก็ มีสิทธิ์ไม่รอดนะ แต่เล็งเร็วไปหน่อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันยังอยู่ป่ะ โอเคมันไม่อยู่แล้ว รอก่อนรอ โอเค เกิดอะไรขึ้น ตะกี้ทำไมเรามองไม่เห็นวะ โอ้โหแท็กตาย จะทำได้แค่แท็กแค่นั้นแหละ มันยังหมุนมาหาผมได้อยู่ ไม่เป็นไรโอแม่สาวน้อย เราจะอยู่กับท่านอยู่นานๆแต่มันท่าทางมันจะรู้ว่าหรอว่าใครยิงมัน โอ้ยแตกอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยได้ไง how ไม่ได้ละ ต้องถอยละ โอเค แยกตาย ต้องฟังนี้ได้ปะ ตาเอ๋ กูยิงอะไร <laughs> ตะกี้กูยิงอะไรของกู แล้วมึงเห็นไหมว่ามาอะไรเล็งกูอยู่ T4 T34 ยิงดิ <laughs> เออนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยเอาดิโอ้ยโอ้ย หน้ามันหน้ามันหน้ามันขอหน้าขอหน้ามัน3 4 1 2เอ้ยเรียบร้อย อะไรอะไรนั่นหนาวะ โอ้ยบีเยอะชิบเป่งเลย ไม่ไร เราต้องอยู่รอดให้ได้เว้ย ตะกี้ผมก็ยิงหน้ามันนะทำไมยิงไม่เข้าวะ มีคนพูดท้าชิงเว้ย มีผู้ท้าชิง <laughs> มีผู้ท้าชิงกูก็จัดให้ท้าชิงกับกูดีนัก รถถังที่แปลกนะปกติอะไอ้ไทเกอร์2มันต้องยิงด้านหน้าเหมือนอีตา IS2 เลยนะครับแต่ว่ามาที่ถ้ามันมาแบบนั้นอะก็สามารถฆ่าได้อย่างง่ายๆ เนี่ย IS4 ก็สวยนะ IS3 ก็แต่ว่าตั้งแต่ IS2 3 4 มั้ง ที่กระสุนยังเหมือนเดิมที่ปากกระบอกปืนมันยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงตรงที่รูปร่างลักษณะของมันนะครับ ที่รูปร่างมันจะดีขึ้นเพื่อเอื้อต่อการ มุมสะท้อนออกไปของกระสุนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ IS3 เนี่ยตอบโจทย์ของผมได้เยอะเหมือนกันนะครับ IS3 กับ IS4 มัน ricochet ออกเยอะมากนะครับผมสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมุมที่แบบว่าเฉียงออกเยอะมากอ่ะคือแบบว่ามันสะท้อนออกไปหมดเลยนะครับถ้าคุณยิงด้านหน้านะครับ แต่ถ้าด้านข้างก็ไม่แน่ ไหนวะ แถวนี้สิ อ๋อนี่อ่ะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสามทำไมบนอยู่มันมาวะเฮ้ย มันบ่นแล้วมาพอดีเป๊ะเลยเนี่ย arcade นี่เล่นแล้วก็สนุกดีกันนะมันชิวๆมันไม่เครียดเหมือน realistic realistic นี่มองซ้ายมองขวาพูดกันเองศัตรูเปล่าวะอะไรอย่างงี้ มันตายยังวะ แล้วแต่คนจะชอบนะครับบางคนก็ชอบ arcade บางคนก็ชอบ realistic พวกคุณเลิกทะเลาะกันเรื่องนี้เถอะ เพราะว่าหมด realistic ก็ดีกว่า arcade สนุกกว่าอะไรอย่างงี้ครับเลิกทะเลาะกันเถอะ มันก็ไม่ได้ใจความอะไรหรอกครับเชื่อเถอะ เรียบ สิผมก็เฉียดตายเหมือนกันนะ อ๋อ โอเช Panzer 4G เอามาทำไมวะเนี่ย T34 กู <laughs> T34 กู ไม่ใช้เลยเอามาประดับเฉยๆ โอ้ Final Blow ไปอีกตาหนึ่ง ย้ำอีกครั้งนะครับที่ถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมเล่นทางไอซ์ทางโซเวียตบ่อยจังเลยช่วงนี้นะครับ 1 request มานะครับ 2 เนื่องจากว่าทางโซเวียตเนี่ยมีรถถังคันนี้ครับ IS-2 Revenge นะซึ่งเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ มันช่วยในการทำให้ผมมี silver มากขึ้นนะครับ ดังนั้นผมเลยจำเป็นต้องใช้รถถังคันนี้เพื่อในการปั่น silver ของผมให้มากขึ้นนะครับ เอาซิ เอาซิ T34 100เหรอ <laughs> เอ๊ะ ใครใช้วะ เดี๋ยวนะตะกี้เสียงคุ้นๆมากเลยใครออฟเหรอ เอ้ย Panzer Waffle ไม่ใช่ Waffle Panzer Waffle ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา อุ้ยเฮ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 ้ยพลาดละพลาดละ ยังอยู่ปะวะยังอยู่ยังอยู่โอเคยังอยู่ เฮ้ยอย่าไป Tiger 2อย่าไปตรงนั้น Tiger 2ตายนะตายนะ ช่วยไม่ได้นะนั่นไงกูว่าแล้วกูทำอะไรไม่ได้เพื่อน แล้วมันอยู่ในมุมเงยนะ ยากอ่ะเรียบร้อยไง แล้วกูก็ ยังซ่อมอยู่เลย <laughs> คือหลังๆอ่ะรถถังของฝั่งทางฝั่งโซเวียตนะครับมัน ผมว่ามุมมันสวยนะ เรียบร้อย เพราะว่ามุมสะท้อนมันนะมันดีกว่าทางของทางเยอรมันของเรามากเลยผมรู้สึกงั้นนะ และเรื่องด้วยกระสุนมันที่มันโคตรอานุภาพร้ายแรงอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าการเจาะเกราะของพวกมันจะไม่สูงเท่าทางฝั่งเยอรมันนะครับ แต่ว่าอานุภาพที่ผมบอกแต่แรกอานุภาพของมันนะครับ มันร้ายแรงนะครับ ชิด ทำไม มันอยู่หลังเนินนั่นน่ะ เห็นปะ เรียบร้อย ชิต โอเค โอเค อุ้ย แต่ก็ดีนะ สะท้อนก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ แต่ก็บางอันก็ไม่รอด เอนจินบางอันก็พังไปแล้ว เรื่องการซ่อมนะว่าบางคนนี่เริ่มบ่นนะว่าบางคนเพิ่งหน้าใหม่อ่ะบ่นเรื่องบอกว่าทำไมอ่ะทำไมต้อง research modify part ก่อนอ่ะถึงจะซ่อมได้อะไรอย่างนี้นะครับ มันจริงๆนะ without with เขาเรียกนะ without part อ่ะ modify part นะครับ คุณสามารถที่จะซ่อมพวก ตีนตะขาบไอ้พวกนี้ได้นะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องmodify part นะครับ แต่ว่าถ้า modify part อะคือพวกอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่มันสำคัญนะครับ มันจะซ่อมได้ กูสู้ไม่ได้ มึงเห็นกูไหมเนี่ย พวกกูหายหมดแล้ว พวกกูหายหมดแล้ว เอาไงดีวะ อ่ะ จัดการกูเลยครับ กูไม่รอดแล้ว IS3 IS4 ก็น่าสนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีกำลังถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับ supply นะครับ ถ้า supply ดีก็โอเค ชิป โอเค รอนี่แหละ เนี่ย มึงเห็นอะไรไหมนั่นน่ะ ไทเกอร์2ดักรอตรงนั้นนะ มึงเห็นไหมนั่นน่ะ เรียบร้อย อ๋อ คันนี้เหรอ เหยื่อกูง่ายกว่าปะ นั่นแหละ บอกแล้วให้ยิงกู มันจะยิงไอ้ 4M จริงๆเข้าเนาะ gunner ตาย แท็กตาย โอเค โหระเบิด อ๋อไม่ตายอีก อ๋อไม่ตายเว้ย ไอซีปิดฉาก อ๋อ มันสูญเสียหมดแล้วรถถังมาหมดแล้วไป ก็สัปดาห์ใหม่นะครับที่หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถมากดลิงก์นี้เพื่อ register เกมนี้ได้นะครับหรือว่ามาสมัครเกมนี้ได้นะเพื่อลองเกมนี้นะครับคือไอ้เรื่องนี้ผมว่าทุกคนอาจจะมีหลายคนอ่ะไม่ใช่แบบแค่บางคนนะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่านี่คือการหลอกให้ทุกคนแบบว่าให้มาหลอกให้ช่วยในการปั่น silver ให้เขาปั่น golden ให้เขาอย่างนี้ใช่ผมอาจจะอันดูเหมือนจะเป็นการหลอกนะครับแต่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกคุณสามารถจะช่วยเหลือผมได้ผมขอใช้คำว่าช่วยเหลือนะครับไม่ใช่คำว่าหลอกนะครับอย่างที่เห็นไปแหละนะครับอันนี้เป็นการสมัครใจของพวกคุณนะครับว่าคุณจะมาช่วยเหลือผมหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นแนวทางนะว่าช่วยการช่วยเหลือ silver ของผมนะครับ ก็ ต้องเรียกว่า ขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับว่าในการช่วยเหลือผมนะครับ ก็แค่ rank 2เนี้ยถ้า rank 2 10คนเนี้ยผมว่าก็ช่วยเหลือผมก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเหลือผมเรื่อง silver เรื่องค่าใช้จ่ายในการซื้อรถถังก็ได้เยอะแล้วนะครับโอเคนะ ย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นเรื่องความสมัครใจของพวกคุณนะผมไม่ได้บังคับให้พวกคุณมาสมัครเล่นเกมนี้โดยใช้ลิงก์ผมนะครับ มันแล้วแต่พวกคุณ ใช่ครับ แค่10คนก็ได้500,000แล้วนะครับ500,000 silver ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับแค่10คนแต่ก็อย่างที่เห็นว่ามันได้น้อยนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยเหลือผมได้นะครับ งั้นก็ ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าอย่างหนึ่งนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยและการสำหรับผู้ที่สมัครโดยใช้ลิงก์ผมแล้วก็มีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือผมในเรื่องทางด้านเงินทางการเงินนะครับเงิน silver นะครับ ก็ เงินเนี้ย ผมจะทำการ research 10.5 cm นะครับแล้วก็เพื่อซื้อคันนั้นด้วยนะดังนั้นเงินพวกนั้นน่ะไม่ได้ทิ้งไปไหนแน่นอนนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าขอขอบคุณแล้วกันนะครับที่ช่วยเหลือ คราวหน้านี่ก็คงต้องดูต่อไปว่าจะได้มี request อะไรนะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็น 10.5 cm เร็วๆนะครับคืออยู่กับ silver นะครับ ตอนนี้ผมไม่กลัวเรื่อง research ว่าผมจะได้เท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมกลัวคือ silver นี่แหละนะครับ โอเคงั้นเจอกันครับผม